สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับสู่ช่องลูกจ้างอิสระครับ มื้อนี้ก็พาพี่น้องมาหาเห็ดนะครับมื้อนี้ก็มาแต่เช้าแน่เนาะมื้อนี้ก็ได้ เพราะว่าช่วงนี้ก็คนก็อยากหลายแน่ครับแต่ว่าเห็ดก็ห่างแล้วล่ะครับแต่ว่าก็จักเห็ดหยังออกช่วงนี้ก็ยังบ่ฮู้แต่ว่ามื้อนี้เนี่ยครับ กระตาไม้มาแล้วครับเนี่ยกระตาไม้มื้อนี้มาเจิมกระตาไม้ว่าสิหมานบ่หมานเนาะครับเนาะ จังไดก็ลุ้นไปน้ำกันครับว่ากระตาไม้เฮาสิหมานซ้ำใดนะครับก็ใส่เป็นเสียกหอยเอาแบบนี้ล่ะ มันสิดีบ่ดีจังไดดอกครับก็ใส่เบิ่งครับเนี่ยหน่วยบักใหญ่เลยครับบัดเนี่ยเก็บหมดปีนี้จักสิเต็มตาบ่เต็มเด้อครับเนี่ยบัดเนี่ยไปครับไปลุ้นน้ำกันเลยครับบัดเนี่ย เออก็ลืมบอกมื้อนี้ก็เป็นวันเสาร์ที่ยี่สิบแปดพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า พิกัดกะเขาบังเหยจังหวัดชัยภูมิเก่าล่ะครับผมลูกจ้างอิสระก็ลุยอยู่ป่านี่มาตลอดล่ะครับช่วงนี้ก็ได้ ไปครับลุยเห็ดน้ำกันเลยครับ เบิ่งเห็ดดอกแรกสำหรับเช้านี้ครับนี่ แล้วนี่ก็เป็นเห็ดตะไคร้นะครับ โอ้ดอกงามๆเลยครับ ตะไคร้ดงครับหน้าเขียว เห็ดดอกแรกแหกมันครับ อืมพ่ออีกแล้วดอกหนึงครับ อีก อืม ดอกกำลังงามๆเลยครับ โอ้กระตาไม้เขาเจิมด้วยเห็ดตะไคร้คนนี้ครับ อืมงามอยู่ครับ อืมนี่อีกดอกหนึ่ง อืมสูงสิคืออยู่ตัวละ อืม นะครับอีกดอกหนึ่งนั่นบ่ นี่ครับ อืม เห็ดนาแลครับ ตะไคร้อีกดอกหนึงครับ เห็ดเผิ่งถ่านครับ เห็ดนาแลครับดอกใหญ่เลย งามครับ ตะไคร้ครับ ตะไคร้ครับ สองดอกงามๆ อืมพอแล้วครับเห็ดหยังเนี่ย เห็ดถ่านเลือดครับ อืม อืม ดอกงามๆเลยครับ นี่สองดอก นี่ครับดอกหนึ่ง อืมช่วงนี้เห็ดถ่านเลือดครับ อืมอีกดอกหนึ่งครับ ช่วงนี้ยังเป็นเห็ดถ่านเลือดอยู่นะครับ ดอกงามๆเลย เห็ดกอสำหรับเช้านี้ครับ นะครับ เห็ดหน้าขาวอีกครับ เห็ดหน้าขาวอีกคือเก่าแล้วครับโอ้ดอกนี้แก่แล้ว อืมเห็ดหน้าแหล่ใหญ่ครับ สองดอกมันต้นน่ะ ติดกัน เห็ดกอครับดอกหนึง อืมเห็ดตะไคร้อีกแล้วครับ เห็ดนาแลครับ ดอกบางใหญ่เลย ขามันฉีกเกลือกินครับ ตะไคร้อีกดอกนึงครับ งามอยู่ ยังบ่ทันทั่วก้นกระตาอยู่ครับ <laughs> เห็ดนาขาวครับบัดนี้ นะครับ เก็บเห็ดหน้าขาวกัน ดอกใหญ่ๆงามๆเลยครับ ชุดนี้ เป็นไงเนาะกระตาไม้เนี่ย <laughs> เบิ่ง บักใหญ่เลย เก็บจังใดก็ยังบ่ทันได้อั่นหัวก็เจ็บตั้งบักโดนแล้วหัวก็ทั่วก้นกระตา <laughs> เอาปานนี้แล้วเนาะมันจังสะใจอันวะ หมดไป ดอกนี้เอาได้บ่เนี่ยดอกบักใหญ่เลยเนี่ย อืมอืมแตก อืมเห็ดกอครับ อย่างงามเลยครับ ดอกซ้ำนะ อีกดอกหนึ่ง อืมเห็ดกออีกอันนี้เป็นเห็ดกอมันอยู่ในดงเด้อครับเนี่ย มันจะออกสีจังซี่แต่รสชาติก็คือกันล่ะครับ อืมเห็ดกอดงอีกครับ อืม ดอกน้อยๆบ่ได้ครับ ผึ่งขาลายครับ เออเบิ่งเห็ดกอดอกนี่ครับ โอ้ดอกบางใหญ่เลยครับเบิ่ง เอาจังใดล่ะบัดนี้ติดไม้หลายแท้ อือ อืม อืมดอกนี่ อืม ครับเบิ่ง <laughs> ทอฝ่ามือเลย อืมเห็ดผึ้งเขาครับหรือว่าเห็ดผึ้งนายูเหรอครับ อืมดอกยาวๆดอกงามๆเลยครับเบิ่งพอ ครับ กับเห็ดผึ้งนายูหรือว่าเห็ดผึ้งเขานี่เป็นเห็ดผึ้งที่มีรสชาตินี่แซ่บเด้อครับเนี่ยแกงนี่หวานแซ่บเลยครับเนี่ย ผมมักกินเห็ดผึ้งอันนี้แหละครับที่สุดเลย ก็แดงอีกดอกนึงครับ อืมก็แดงอีกดอกนึงเอาได้บ่เนี่ย โอ้ผุเผาแล้วครับเอาไปเฮ็ดเชื้อซะเนาะไปครับ อืมเห็ดกอครับ ดอกงามๆเลยครับ ตัวนี้ เบิ่งทั้งนี้อีกครับนี่ สองดอก โอ้ยางงามเลยครับสองดอกนะ ดังปุ๊ด <laughs> สุดยอดเลยครับ อืมก็แดงอีกดอกหนึ่งครับ นาแลครับ นาแลอีกดอกหนึ่งครับ แดงจึงครึ่งเลยครับบัดนี้เพื่อ อืมแดงจึงครึ่งเลยครับดอกนะ สวยงาม ดอกนี้อีกดอกหนึ่ง สวยงาม นี่อีกดอกหนึ่งครับเบิ้งให้พี่น้องเขาเบิ้ง นี่ดอกน้อยๆเองดอกดอกบ่ใหญ่ดอกครับดอกนี้ เบิ้งครับอยู่ข้างๆกันนี่แหละครับเนี่ยอีกดอกหนึ่ง นี่ครับ เห็ดนาแลครับ เห็ดเพิงท่านครับ เพิงขาลายครับ อืมว่าเห็ดก้อยอีกแล้วครับ ก้อแดงใหญ่ อืมครับ อืมสวยงามเลยครับเดี๋ยว เบิ่งดอกนี่ดู นี่คือทรงเปลี่ยนตาผู้ให้แท้ นี่ครับดอก เอาดอกนี้ก่อน อืม อืมนี่แก่แล้วครับเอาบ่ได้ดอก แก่หลายแล้วเออเบิ่งเดี๋ยวเบิ่งสองดอกทางไหนพุ่นดู เอาได้บ่ อืมอยู่ดงนะครับอยู่ในดงมันหกแน่ โอ้ เชี่ยใหม่เกาะครับ เอาได้บ่เอาได้อยู่ครับในสองดอกนะ อืมงามใหม่อืม โอ้ยแตกซ้ำ โอ้ย เสียดายเถอะงาใหม่ตกใส่ อืม อืม เนาะดอกนี้ แตกเลยสวยงามครับดอกนี้ อืม อืมนี่อีกดอกหนึ่งครับ อืมแก่ครับเอาบ่ได้ครับ หมู่เดียวกันก็บ่หันละเอาได้ สาม ได้สามดอกเดี๋ยวสามสี่ดอกครับนุ่งดอกนี้เนาะ โอ้ดอกนี้ก็แก่อีกครับ เอาไปเป็นเชือกนะครับเนาะไปบ่เอาดอก เก็บเห็ดนาขาวครับบัดนี้ อืมไข่เห็ดละโงกครับ อืมมีไข่น้อยพร้อม นี่ไข่น้อยบ่เอา ไข่ใหญ่ อืมนี่ไข่หนึ่ง สองไข่ครับ ไข่เห็ดละโงก อีกสองไข่ครับ อืม จักหอยอย่างบัวมากินครับ นี่เห็ดเผิ่งทานด้วยครับนะ เผิ่งขาลายครับ อืม อืมน้อย เห็ดเผิ่งหวาย โอ้เห็ดนาแหล่ดอกนี้ไหม นาแหล่อีกดอกหนึงครับ อืมเห็ดกอครับ อืม เห็ดกอครับ อืม ดอกงามๆเลยครับเห็ดกอมื้อนี้ สุดยอดเลยครับ เที่ยวอีกอ่ะ โอ้เดี๋ยวครับเดี๋ยวเก็บไล่ดอกพี่มาก่อน โอ้แดงงามครับครับ นี่นะครับ ดอกนึง อืม อืม ผุแล้วครับเอาไว้ ดอกนี้ดูเอาได้ปะ อืม อืม นี่ครับ เห็ดผึ่งเหลือง ป๊าด อืมดอกนี่ไหม คักแน่แท้ โอ้อีกดอกนึงครับเดี๋ยว เดี๋ยวเห็นแวบๆเนี่ยครับ ดอกนึง อืมดอกนี้ดอกนี้นุ่มกว่าดอกหันครับนี่ สวยงามเลย มาเบิ่งผลงานการหาเห็ดของเฮามื้อนี้ครับนี่ กระตาใหญ่ครับมื้อนี้มื้อนี้มาเจิมกระตาใหม่ครับกระตาใหม่เฮาก็ถือว่าหมานอยู่เนาะครับเนาะซ้ำนี่ก็ได้ถึงสิบ่เต็มกระตา ก็ถือว่าหมานอยู่ครับได้หลายอยู่ครับมื้อนี้ โอ้ปีนี้หมดปีจักสิเต็มบ่เต็มเด้อครับเห็ดบัดน่ะ <laughs> กระตาว่ามันใหญ่คักอยู่ล่ะครับ ถ้าเป็นกระตาเก่านี่ล้นล่ะครับบ่มีหม่องใส่มื้อนี้เฮาก็หมานก็เป็นเห็ดเห็ดก่อแดงเด้อครับเนี่ยเห็ดก่อแดงใหญ่ครับดอกงามๆเลยครับเนี่ย เห็ดก่อแดงใหญ่แล้วก็เป็นเห็ด หน้าแหล่เห็ดหน้าขาว แล้วก็มาได้เห็ดผึ่งเหลืองครับดอกใหญ่ๆครับเนี่ยกำลังพอดีแกงเลยครับ ก็ถือว่ามีความหมานหลายเติบอยู่ดอกครับมื้อนี้ก็ได้ก็สมความมุ่งมา่ปรารถนามาเลาะหาเห็ดก่อแดงอยู่ดอกครับก็ผู้ลางคนก็ถามว่าลูกจ้างอิสระเพิ่นไปเอาไสคือได้หลายแท้ แต่ละคนนี่ก็สิมีจุดเอาเด้อครับก็สิมีห่มไผ่ห่มมันล่ะครับผู้ใดไปก่อนก็ได้ล่ะครับผู้ใดไปที่หลังก็เพิ่นก็เอาไปแล้วล่ะครับ <laughs> คือลูกจ้างอิสระล่ะบางห่มก็ไปบ่ทันเพิ่นเพิ่นก็เอาไปครับเห็ดกอเนาะมันออกตามห่มครับเอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็มีความหมานมาฝากพี่น้องเฮาซ้ำนี่ล่ะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอให้พี่น้องโชคดีบุญรักษาพระคุ้มครองพ้อกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ